INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องอีกแล้วนั่นเองนะครับผมแหมสำหรับวันนี้ก็เป็นพี่ชินอีกเช่นเคยนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ และแน่นอนครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับผมมาวิเคราะห์กันนะครับว่า combo ต่างๆนะครับผมของแคลนโนวานะครับผมในชุด booster หมายเลขหนึ่งนั้น มีลูกเล่นอะไรอย่างไรบ้าง นั่นเองนะครับผมแหมก็สำหรับแคนโนวานะครับผมก่อนอื่นคงต้องขออธิบายถึงลักษณะเด่นของเขาก่อนนะครับ จุดเด่นของแคนโนวานั่นก็คือการ stand trigger นั่นเองนะครับผมอย่างที่เห็นก็คือใน deck นี้ก็จะมี stand ให้ถึง 2 หน้าตาตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับผมพอเพื่อนๆ clan อื่นนั้นเขาอาจจะยังมีอย่างเช่นรอยัลก็ได้ก็จะมีอย่างแค่อย่างละ1แบบในตอนเริ่มต้นนะครับผมถึงตอนนี้ออก TD มาช่วยคลีจะเป็น 2 แบบก็ตาม แต่ยังไงโนวาตอนนี้เป็น clan เดียวนะครับที่มี stand ถึง 2 แบบดังนั้นจึงสามารถใส่ stand ได้สูงสุด 8 ใบเลยนั่นเอง ก็หมายความว่าจะเป็น deck ที่เน้นการบุกโจมตีอย่างต่อเนื่องใน turn เดียวนะครับผม ถ้าเกิดคุณเปิดได้ stand มากเท่าไหร่ก็มีโอกาสโจมตีเพิ่มได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือความสามารถประเภทที่ว่าหงาย damage นะครับอย่างเช่นเราใช้ Counter Blast ไปแล้ว เราก็จะมีความสามารถหลาย ๆ ตัวที่สามารถหงายขึ้นมาใช้ได้อีกนั่นเอง เพียงแต่ว่าจุดเด่นนั้นอาจจะเป็นจุดด้อยไปในอีกแบบหนึ่งก็ได้ เพราะว่าโนวาในตอนนี้นะครับผม นอกจากลูกเล่นอย่างที่กล่าวมาแล้วการเกี่ยวกับการโจมตีหลายครั้ง หรือว่าการ unflip damage การหงาย damage ขึ้นมานะครับผม มันเป็นการโจมตีโดยตรงเท่านั้น ก็คือตีแบบตรงๆ บุกเข้าไปแบบลูกผู้ชาย อาจจะลูกเล่นไม่ค่อยมีมากนักนั่นเอง ดังนั้นก็คืออาจจะต้องคิดให้ดีครับผมว่าจะบุกยังไงแนวไหน เพราะว่าบุกตรงๆก็จริง แต่ฝั่งตรงข้ามก็เดาทางได้ง่ายด้วย งั้นมาดูแนวทางการต่อยอด combo กันดีกว่าครับผม อย่างแรกเลยก็คือ Critical Trigger Heal Trigger แล้วก็ Stand Trigger ที่ชื่อ Lucky Girl นะครับ 3 ตัวนี้นั้นก็จะเป็น unit ปกติที่ไว้เสริมพลัง ไว้การ์ดไว้เปิดเจอ trigger ดังนั้นก็เก็บไว้การ์ดดีกว่ากับพลังป้องกัน 10,000 แต่แตกต่างกันที่ Battle Riser ครับผม Battle Riser นั้นเป็น trigger ที่มีความสามารถในการย้อนกลับเข้า deck ได้ ดังนั้นนะครับผม ถ้าเกิดคุณโจมตีได้มิสเปิดใช้ Winter Invisible ละกัน โจมตีแล้ว trigger check ได้นะครับผม Stand Trigger ถ้ายังไงใน turn หน้าเนี่ยก็ลงเขามา boost เพื่อที่มอจบ turn กลับเข้ากองไป คุณจะได้มีโอกาสเปิด Stand Trigger ขึ้นอีกได้เรื่อยๆ นั่นเองครับผม ดังนั้นก็คือ Battle Riser นั้น ถ้าไม่เก็บไว้การ์ดก็อาจจะลงมา boost เพื่อที่จะวนตัวเขาเองให้เปิดได้ Stand Trigger เรื่อยๆ นั่นเองครับผมแน่ งั้นมาดูการต่อยอดเสริมพลังของ unit แต่ละตัวก่อนดีกว่านะครับ combo ชุดที่ 1 ครับผมที่ทำให้พลังถึง 20,000 ได้เลยก็เป็นคู่ขวัญนะครับผมนั่นก็คือ King of Swords และ Queen of Heart นั่นเอง 2 คู่นี้นะครับผมเป็นคู่ที่ถูกจับมาเล่นคู่กันอย่างแล้ว เหมือนวิงกันกับบัสเตอร์เบดนั่นเองครับผม ซึ่งคู่นี้นั้นจะโดดเด่นตรงที่พลังโจมตีจะกระตุ้นได้ถึง 20,000 เลยทีเดียว จะอยู่ vanguard ก็ได้ หรือคู่นี้จะอยู่ rear guard ก็ได้นะครับ ดังนั้นถ้าจะให้ดีเป็นไปได้ควรเอาคู่นี้ไว้อยู่ด้วยกันนะครับผม เพราะว่า พลังโจมตี 20,000 สำหรับแคนโนวาในตอนนี้นั้นทำค่อนข้างยากนะครับ แค่ตอนนี้นะครับ ในอนาคตก็จะทำได้หลาย ๆ ตัวหลาย ๆ แบบ แต่ตอนนี้คู่ King of Swords และ Queen of Heart เหมาะกับการบุกแต่อย่างยิ่งครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็น vanguard ที่พลังแค่ประมาณสัก 9,000 หรือ 10,000 รับรองฝ่ายตรงข้ามเหนื่อยแน่นอนครับผม มาดูคู่ต่อไปกันดีกว่าครับผมเอาเป็นเจ้านี่ละกันกับ เจโนไซบูทัลดีกว่า เจโนไซชื่อญี่ปุ่นเอาชื่อไทยดีกว่าบูทัลแจ็คนะครับบูทัลแจ็คนั้นแน่นอนเป็น unit ที่มีพลังเริ่มต้น 11,000 เรียกได้ว่าน่ากลัวสุดๆ ดังนั้นเนี่ยเขาจะเสริมพลังด้วยตัวอะไรก็ได้ จะเป็น 5,000 6,000 7,000 ก็ได้นะครับผมเสริมพลังได้ง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ย unit ที่มีพลังสูงสุดในการเสริมก็แค่ทอชบอยที่มีพลังโจมตี 8,000 นะครับผม ก็ดังนั้นถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น unit ที่พลังโจมตีประมาณสัก 9,000 อย่างเช่น แกลนสล็อตนะครับผมถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น vanguard ตัวนี้ เราก็สามารถนำบูเท่าแจ็คเสริมพลังกับทอชบอยเพื่อที่จะเป็น 19,000ฝ่ายตรงข้ามก็การ์ดเหนื่อยอีกแน่นอนครับผมเขาต้องการให้เกิน 10,000 แน่นอน อาจจะต้องการเพิ่มเป็น 15,000 เข้ามาอีก เพราะว่า แน่นอนครับ vanguard เท่ากันก็ยังถือว่าเข้า ดังนั้นถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น unit ที่พลังโจมตีประมาณสัก 9,000 ก็ควรจะจับคู่บูเท่าแจ็คกับทอชบอยไปด้วยกันนั่นเอง เพื่อกระตุ้นให้ถึง 19,000 ครับผม แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น unit ประเภทพลังสูงๆหน่อยอย่างเช่นDragonic Overlord นะครับผมก็ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่า 19,000 ยังไม่พอเขาแน่นอน ถ้าเกิดอยากจะทะลุ Overlord ก็ควรจะต้องเป็นประมาณ 21,000 ขึ้นไปดังนั้นก็คือเสริมด้วยอะไรก็ได้ไม่ต้องคิดมากละกันนะครับผม แต่แน่นอนครับผมว่าบูทัลแจ็คนั้นทุกๆ turn จะต้องเสี่ยงกับการใช้ Counter Blast 1 อันทุกๆ turn นะครับผมเพื่อให้เขาสามารถโจมตีได้ เพราะเดิมนั้นบูทัลแจ็คมีความสามารถประเภทผูกมัดอยู่ ดังนั้นนะครับผมการที่จะเล่นบูทัลแจ็คนั้นควรคำนวณให้ดีครับว่าจะต้องลง unit 2 ใบนี้ตอนไหนนะครับ เพราะฮังกี้ดันตี้นะครับผมกับ เคลดอร์เมคานิกนั้นทั้ง 2 ตัวนะครับผมมีความสามารถในการหงาย damage ที่ใช้ไปแล้วนั่นเอง ดังนั้นก็คือ 3 ตัวนี้แน่นอนว่าควรจะต้องเก็บไว้เล่นด้วยกันนะครับผมในกรณีที่เรายังไม่ได้ride เกรด3เป็น Mr. Invisible นะครับผม แต่เมื่อใดก็ตามนะครับโอ้โหถ้าเกิดเรามี Mr. Invisible อันนี้เขาบอกว่าสบายสุดๆครับ เพราะว่าทุกๆ turn เดี๋ยวเก็บก่อนเราสมมติอันนี้เป็น damage ละกัน ทุกๆ turn เนี่ยเมื่อเข้า turn ครับผม Mr. Invisible จะสามารถ soul charge อยู่แล้วก่อนหนึ่งก็ soul charge ก่อนนะครับผม soul charge เข้าไป1ใบ เมื่อ soul charge ปุ๊บ เอฟเฟกนะครับผมของเขาก็จะทำงานทันที เมื่อ damage ที่คว่ำอยู่สมมติ turn ที่แล้วใช้ไปแล้วละกันใช้ไปแล้ว2ใบ เอฟเฟก soul charge เสร็จแล้วเราก็จะได้เลือกหงาย1ใบนั่นเองครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยทำให้การบุกของเรานั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เพราะว่า Brutal Jack ก็จะมีให้ใช้ทุก turn นั่นเอง ใช้ turn ละ1ใบก็จริง แต่ Mr. Invisible ก็จะหงายให้1ใบทุก turn ดังนั้นก็หมายความว่าคู่นี้ครับผมใช้บุกกันได้ต่อเนื่องนั่นเอง โอ้โห สุดยอดมาก เอาละครับผม ก็ สำหรับ Mr. Invisible นั้นจะ boost ด้วยตัวอะไรก็ได้นะครับผมจะเป็น Torch Boy ก็ได้ หรือจะเป็นตัวอื่นๆนะครับผมไม่จะเป็นเช้าหรือว่าจะเป็นเคลดอก็ได้นะครับ เพราะว่า Mr. Invisible นั้นพลังแค่ 10,000 แล้วก็ไม่มีความสามารถในการเสริมพลังมากนักดังนั้นอาจจะตีฝั่งตรงข้ามยาก ก็หาจังหวะใช้ Mega Blast ให้ได้น่าจะดีกว่านะครับผม เพราะว่าพลัง 10,000 แถมไม่มี skill บวกพลังเลยเลยในตอนนี้ทำให้ทะลุถึง 20,000 ไม่ค่อยได้นั่นเอง เอาแล้วครับผมกับ Brutal Jack กับ Mr. Invisible ก็เป็นคู่ที่น่าเล่นด้วยกันนะครับผม มาดูคู่ถัดไปกันดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับผมว่า Brutal Jack นะครับผมในตอนนี้กับ King of Swords นะครับผมคู่กับ Queen of Heart นั้น เป็นคู่ที่ rear guard ที่ควรจะต้องเก็บไว้บุกมากที่สุด เพราะว่าพลังโจมตีเร่งได้ถึง 20,000 คู่นี้ก็เร่งได้สูงสุดคือ 19,000 เลยทีเดียวนะครับผมถ้าเล่นคู่กับ Torch Boy ดังนั้นเป็น formation ที่ควรจะต้องเก็บไว้เล่นครับนั่นเอง คราวนี้มาดู unit ตัวถัดมาครับผมนั่นก็คืออาชูล่าไกเซอร์นั่นเองนะครับอาชูล่าไกเซอร์นั้นเป็น unit ที่พลังโจมตีเริ่มต้น 11,000 เทียบเท่าได้กับ Dragonic Overlord เลยทีเดียว เรียกได้ว่าสูสีกันเลยทีเดียวนะครับผม ถึงเขาจะไม่มีความสามารถในการเพิ่มพลังแต่อย่างใด แต่ความสามารถในการเช็คของเขานั้นค่อนข้างจะน่ากลัวครับ คือเมื่อเราเปิดได้ unit เกรด3แคลนโนวานั่นก็คือ ตีไปแล้ว เช็คปุ๊บได้อย่างนี้ครับผม แล้วก็จะสามารถเลือก unit rear guard ของเรา1ใบนะครับผมเพื่อที่จะทำการ stand ได้ ดังนั้นสมมุติ turn นี้เราตีไปแล้วเรียบร้อย ตีไปแล้ว20,000เรียบร้อยเขากงการอะไรเรียบร้อย ตาเราตีบ้างครับผมเราก็เช็คสมมุติเช็คครั้งแรก เราได้เกรด3โอ้โห เราก็ได้ stand เลยนั่นเองครับผม เพียงแต่ว่า stand แล้วจะไม่บวกพลังจะด้อยกว่า stand trigger นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราเพิ่มโอกาสในการ stand ให้ unit เรา นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นถ้าเกิดคราวที่ 2 เราเปิดได้ stand อีกสมมุติเราเปิดได้ stand trigger เป็น Lucky Girl ละกัน อย่าตกใจนะครับ เอ๊ะอุ๊ยไม่มีแถวหน้า stand แล้วเสียประโยชน์หรือเปล่า ไม่ครับผมเราสามารถเลือก stand ให้ตัวหลังได้ อย่าลืมนะครับผมว่า stand trigger นั้นสามารถ stand ให้ตัวหลังได้ ดังนั้นเราก็ stand ตัวนี้ปุ๊บเราก็เสริมพลังให้ตัวหน้าได้นั่นเองครับ และสำหรับ unit ที่ควรจะเสริมพลังให้กับอาชูล่าไกเซอร์นะครับผมก็คุณจะต้องเป็นในกรณีฝ่ายตรงข้ามก่อนละกัน ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น vanguard ที่มีพลังพอฟัดพอเหวี่ยงกับเรา อย่างเช่นเป็นดากอนิกโอเวอร์ลอดนะครับผม อันนี้เนี่ยก็คงจะต้อง boost ด้วยตัวที่พลังประมาณ 5,000 ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดโอกาสดีฝ่ายตรงข้ามเป็น unit แค่พลังประมาณ 9,000 อีกแล้ว อย่างเช่นแกนสล็อตอีกแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ vanguard พลัง 9,000 มีไม่ค่อยเยอะ ดังนั้นถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น unit ประเภทพลัง 9,000 เราควรจะต้องเอาทอชบอยคู่กับอาชูล่าไกเซอร์ครับผม ก็แน่นอนครับเหตุผลเดียวกันนั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น unit พลังโจมตีแค่ประมาณ 9,000อาชูล่าไกเซอร์กับบูทอลแจ็คนั้นจะกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆ ถ้าคู่กับทอชบอยนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น unit อื่น เราก็อาจจะใช้ตัวอื่นอะไรก็ได้ เพราะว่า boost ยังไงพลังมันก็ไม่ทะลุการ์ดเขาอยู่แล้ว ดังนั้นครับผมอย่างที่เห็นนะครับน้องๆทุกคน clan โนวานั้นเนี่ยเป็น clan ที่บุกโจมตีโดยตรงเท่านั้น แต่เน้นบุกโจมตีได้หลายครั้งด้วย stand trigger ดังนั้นไม่ต้องคิดมากครับ บุกมันเข้าไปครับ ตีตีมันไปนะครับ เปิดได้ stand เมื่อไหร่ รู้เรื่องครับ เอ๊ะ เหมือนสโลแกนของใครสักอย่างเอาแล้วก็ผมสำหรับ clan โนวานะครับผมก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับอาการดู combo การเสริมพลังต่างๆนะครับผมเพราะว่า combo นะของเขานั้นไม่ค่อยมากจริงๆนะครับ แต่บุกสนุกแน่นอนครับผมพี่ชินฟันธงครับ ดังนั้นครับผมคราวต่อไปนะครับผม จะทำการรีวิวนะครับผมกล่องเขียวนั่นเองครับผมกับ clan ที่ข้างในจะมี clan คางเงโร่กับ clan ออราเคิลแล้วก็ clan อื่นๆนะครับผม แต่สำหรับ clan อื่นๆ อย่างเช่น clan อาทาจิคาเซนะครับผมหรือ clan แกนบูที่อยู่ในกล่องนี้ครับผมอดใจรอก่อนนะครับ เพราะว่าการ์ดของเขามีแค่อย่างละ4ใบเท่านั้นเอง เอาไว้พี่ชินรีวิวคางเงโร่กับออราเคิลเมื่อไหร่เดี๋ยวจะกลับมารีวิวเอฟเฟกของ unit ที่เหลือให้ได้เห็นกันละกันสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้าแน่นอนกับคางเงโร่ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับอาชูระไกซู